สวัสดีครับ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่งครับมาพบท่านอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะนำภาพการแข่งขัน รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อครับรายการสิบเซียนประจันบานครับณสนามกลางปีมอเตอร์พาร์คอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีครับ ในรุ่นของ SUPER OPEN หรือในรุ่นของการ์ตูนครับโอ้โห สิบเซียนประจันบานครับรถมันมาทั่วสารทิศครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันตกครับอืม รถปีนี้เยอะครับร้อยกว่าคันนี่มีการแข่งขันทั้งหมดนี่สี่รุ่นการแข่งขันวันนี้ครับเอาในรุ่นของ SUPER OPEN หรือในรุ่นของการ์ตูนครับเอาในรุ่นการ์ตูนมีรถทั้งหมดนี่สิบเอ็ดคัน เสือสิงห์กระทิงแรดมาอยู่กันตรงนี้ครับ สักุณาบุญเผือกอภิเดชชูประดิษฐ์ อภิวัฒน์โชคสินรัตนวราหาธนชัยมูลิ สุรกิจผู้ทองมีนักแข่งจากเพื่อนบ้าน ประเทศของ สาธารณ ประชาชนลาวอีกสองคันด้วยกันครับสุทธิพันธ์สร้อยสังวานอนุชาพันธ์ด่านรัศมีหมื่นอิน ปยวันจากสปลาวแล้วก็ ชินนิดาจากสปลาวครับเอามาดูนี่ครับลีลาการขับนี่ รถในรุ่นของ SUPER OPEN นี่ การแต่งนี่ถือว่า open เลยเดียวทีเดียวต้องเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็เครื่องยนต์ต้องเป็นเบนซินหรือดีเซลก็ได้นี่ นี่เป็นรถจากสปลาวครับคันนี้เป็นรถของรถหมายเลขหนึ่งศูนย์สองครับ พระธิดาครับแต่ co-driver เป็นของคนไทยครับเจ้าเจ้าเบนซ์ครับขอไม่กนกศักดิ์ โอ้คันนี้ครับหมายเลขแปดครับศูนย์แปดสุรกิจผู้ทอง พี ทีเพอร์โฟมาครับวิทเลสซิ่งโชค ต้องใช้วินครับ <laughs> เครื่องยนต์นี่เครื่องยนต์ก็ สาม เอส นะ โช้คอัพของนี่ครับของเสียวิทย์เนี่ยวิทเลสซิ่งโชคฮอตบิทครับ แล้วก็กันชนของเปียกจังเกิลน้ำมันก็พีทีครับ อันนี้เป็นของเจ้าเบียร์ครับลูกสายสมศักดิ์มูลีครับ ธนาชัยมูริกับธนัทแก้วใสขาวครับแม่ co-driver นี่การลุ้นในเป็นชื่อเป็นธนัทครับเป็นชื่อใหม่ครับ <laughs> การลุ้นแก้วใสขาวคู่หูคู่หาครับกอมโหดจอมหาต้องคันนี้ครับ เจ้าเบียร์ ธนาชัยมูริ ไม่พังไม่มาไม่โหดไม่มาครับ นี่รถคันนี้ครับถือว่าสมบูรณ์แบบมากเลยเดี๋ยวคุณพ่อบอกก่อนในการแข่งขันนี่หมดไปเจ็ดแสนโอมซื้ออะไรวะเจ็ดแสน <laughs> นี่ครับใส่ air rocker เข้าไปเดินด้วยเกียร์สองเบาๆเขาไม่ปั่นครับนี่คือการลุยโคลนนะครับ ถ้าไปใส่เกียร์หนึ่งปั่นครับฝังเลยครับบางคนเขาฉลาดเอาเกียร์สองเขาเดินเบาๆ four low อ่าใส่ four low ครับ เดินด้วยเกียร์สองแล้วเดินคันเร่งเบาๆเบาๆเอ้านี่ครับเสียเลยครับ ยังสู้อยู่ครับแหมไม่เป็นไรครับต้องวินสู้แล้วครับตรงนี้นี่ co-driver นี่เห็นไหมวินสู้ดึงออกมาพลิกกลับมาแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับลีลาครับทักษะของนักแข่งชาวออฟโรดของเรานี่มันต้องเป็นอย่างนี้ควันออกครับน้ำมันลงหัวหัวสูบฝาสูบครับไม่มีปัญหาอะไรครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับรายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เมื่อคนกับรถรวมกันเป็นหนึ่ง เทคโนโลยีจะผสานกับจิตวิญญาณ บนเส้นทางสู่ชัยชนะ เร็วดั่งใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one New Yamaha อาร์ สิบห้า
นี่คือสกูปี้ใหม่ สไตล์ชัดเจนที่ไม่เหมือนใคร เป็น iconic ได้ในแบบคุณ ไปให้สุดกับ New Scoopy Be Iconic
รายการ World of Speed นำเสนอโดยจักรยานยนต์พร้อมลุยสู้หน้าฝนมั่นใจกว่าโดยการปกป้องสามขั้นตอน President แว็กวัน กลับมาชมกันต่อครับรถแต่ละคันในรุ่นของ Super Open หรือว่าการ์ตูนนี่หรือ buggy นี่ roll bar นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยทีเดียว roll bar นี่ต้องหนาครับหมายเลขสามสิบเอ็ดครับธนวัฒน์ ลิมโชติพิพัฒน์กับชาติชายจันทโสครับสหายครับอุดมการช่างโอ้โห มาไกลเลยทีเดียวใน เอส หนึ่ง นี่มาดีครับในวัด เอส หนึ่ง นี่มาดีครับมาเป็นอันดับที่สองเลยครับ เอส หนึ่ง นี่การแข่งขันสิบเซนประจำมาในรุ่นของ Open นี่เราวิ่งกันทั้งหมดสิบ เอส ครับ วันศุกร์นี่วิ่งทั้งหมดสี่ เอส วันเสาร์สี่ เอส แล้วก็วันอาทิตย์นี่สอง เอส ด้วยกัน แล้วเอาคะแนนแต่ละ เอส และ เอส มารวมกันก็ใครจะได้เป็นสิบเซียนครับ แล้วก็แต่ละ เอส นี่ใครได้ที่หนึ่งก็ร้อยแต้มนะ ข่าวที่สองก็เก้าสิบห้าแต้ม ข่าวที่สามนี่ก็เก้าสิบ แปดสิบเจ็ด แปดสิบห้าตามลำดับไปครับคันนี้หมายเลขเก้าเมื่อสักครู่นี้โชติศิลป์รัตนวราหะหรือโมเดิร์นไนน์ และตามมาด้วยหมายเลขนี่ครับโชติศิลป์รัตนวราหะ โชติศิลป์รัตนวราหะนี่ก็ มาเป็นอันดับที่สามครับใน เอส ที่หนึ่งโอ้โหพอ เอส ที่สองล่วงไปไกลเลยทีเดียวใน เอส ที่สี่กลับมาขึ้นมาอยู่อันดับที่สอง แล้วก็ เอส ที่ห้าขึ้นมาอยู่อันดับที่สอง แล้วก็ เอส ที่หกนี่ตกไปอยู่อันดับที่หกเลยครับโอ้โห คะแนนสะสมก็ยังไล่บี้กันอยู่ครับอันดับหนึ่งอันดับสองครับสามสิบเจ็ดนี่ธนาบุญเผือกกับพิเดชชูประดิษฐ์ธนภัยเออธนวัฒน์ครับคะแนนได้บี้กันจริงๆครับสี่วันสี่เอสวันแรกนี่ กลับมาที่รถหมายเลขยี่สิบแปดครับอภิเดชชูประดิษฐ์ครับเต้นชูโดนน้ำใจวิทเวทติ้งชกจากสุราษฎร์ธานีครับ เจ้าเอ็กนี่โอ้โห เอส ที่หนึ่งนี่ตกไปอยู่อันดับที่สี่ที่ห้าเลยครับพอใน เอส ที่สองนี่เอสมาดีครับ อภิเดชมาดีมาเป็นอันดับที่สอง โดยมีสกุณาบืนเผือกนี่ ขึ้นเป็นจ่าฝูงครับอันดับที่หนึ่งแล้วก็ เอส ที่สามอภิเดชยังเกาะที่สามที่สองได้เหมือนเดิมครับโอ้ สอง เอส นี่คือว่าตีตื้นมาเยอะเลยทีเดียว นี่ครับ การลุยโคลนอย่างนี้ air rocker เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างที่บอกแล้วครับว่าการลุยโคลนนี่ ต้องใส่ four low ครับใส่เกียร์ four low บางคนนี่ใส่หนึ่งเข้าไปก็ยัดปั่นติ้วก็ฝังนี่ครับ ต้องใส่เกียร์สองเดินเบาๆครับเดินคันเร่งเบาๆครับถ้าเดินไม่ไหวก็อ่าวินนะครับโอ้โหดีมากครับสำหรับอภิเดชชูประดิษฐ์ตัวนี้นี่ ถือว่าเดินเดินคันเร่งได้ดีมากเลยทีเดียวแม่ผ่านบ่อน้ำนี่เดี๋ยวสบายๆขึ้นเนินนี้ครับนี่ครับ นี่แหละอัจฉริยะจริงๆครับอภิเดชชูประดิษฐ์นี่เป็นนักแข่งถือว่าประสบการณ์สูงเลยทีเดียวติดครับอย่างนี้ไม่ขึ้นครับอย่างนี้ต้องวินแล้วครับแหมเขาอ่านเกมออกครับ กลับมาอีกคันหนึ่งคันนี้โอ้โห รถของเขารัศมีหมื่นอินครับรัศมีหมื่นอินมานี่นั่งกับ เล็กเก้สอบ้านสวนริมคลองครับ <laughs> รัศมีหมื่นอินเก้าหนึ่งธัญพลออฟโรดซุ้มบางไผ่ไทยเยอรมันไทยรุ่งทีมครับแหมพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
ชีวิตมีสีสัน สปอร์ตมันไม่มีจืด New Yamaha Aerox สีสันมันใหม่ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic อัจฉริยะ
ใหม่ All New เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซี ซี อี เอส พี Plus ท้าทายเส้นทางเมืองสไตล์ เอส ยู วี Bike All New เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดย ยางดำเงางาม พร้อมลุยสู้ฝน เพรสเดนแว็กวันโกผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ ครับมาชมกันต่อครับนี่ลีลาของรัศมีหมื่นอินครับหลังจากลุยโคลนมาแล้วมาดู ทางแห้งกันบ้างครับเอาค่อยๆย่องลงมาครับตรงนี้นี่ โอ้รุ่นการ์ตูนนี่สู้กันถึง
แชมป์แอร์ทีแลนด์แชมป์เมืองสตูลนี่แหละครับ
ดีกากันเลยครับไม่มีใครยอมใครกันเลยครับนี่นั่นโอ้โหอย่างนี้เสียของครับ
ก็เป็นระดับแชมป์ เอ้ยโย
นี่ roll bar เป็นเรื่องที่สำคัญ
โอ้ยไม่ทันไรเลยไม่ทันกระพริบตาท่านผู้ชมครับ
roll bar ครับ roll bar อย่างที่บอกเลยครับ ดูภาพช้าอีกทีหนึ่งครับวิ่งไปชนต้นไม้โอ้โห หงายท้องครับ
รถ
แม่ทำ roll bar ไม่ดีนี่
ของของ สนามแข่งระดับ
โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้
ประเทศไทยนะครับ
อันตรายครับแต่ไม่อันตรายครับเราไม่มีปัญหาอะไรครับ
ในสนามตำนานออฟโรดถือว่าหัวใจนี่เกินเกินเด็กสาว
กลับมาแข่งได้ปกติเอาดูคันนี้ครับเมื่อกี้หงายท้องตรงนี้ครับนี่ไง
เด็กสาวมากอ้ายท่านผู้ชมเอียงแล้วน่ากลัวครับถ้าไฟแรงนี่คว่ำนะพลิกแบบเมื่อกี้นี่ครับ
<laughs> เออเมื่อกี้พลาดครับ หมายเลขนี่อะไรเอ่ยหมายเลขหนึ่งศูนย์สองครับ
อ่ารอดแล้ว
สปลาวครับหนึ่งศูนย์สองนี่
ถ้าเร็วอะเร็วอะแกนิดนิด
ชนิดา
ขึ้นมาแล้วลงน้ำยาวอ้าวแกเปลี่ยนลายครับท่านผู้ชมครับเปลี่ยนลายออกไปขวาหน่อยเพื่อให้ดูว่าตื้นหน่อย
นี่นี่ครับมาจากสปลาวครับ เป็นรถโพลิสครับ ลุยดีครับน้ำหนักเบาครึ่งพันซีซีครับคันนี้นี่
อ่าแล้วตื้นจริงด้วย เออ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่พนิดานี่ได้ co-driver กนกศักดิ์รัตนกุศมนี่
ไม่ได้ไปลุยแล้วรู้ได้ยังไง เอ อ เออ smart มากนะ คุณไพวันนักธุรกิจใหญ่ของ
เอกแมวน้ำ by เบนครับเบนเจ้าเบนครับ co-driver
เอ่อสปปลาวครับ เปลี่ยนครับ
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
เปลี่ยนเปลี่ยนลายแล้วก็ลายนี้โอ้ยเกือบ <laughs> มีลุ้นมีลุ้น
แล้วก็หมายเลขหนึ่งศูนย์อีกคันหนึ่งครับสำหรับ
แล้วก็ทีนี้
รถสปลมาสองคันคู่ครับเป็นรถโพลิสสองคัน
ก็แกเดินชัน เหลือเดินชันอ้าวไปเสียจังหวะแล้วลุ้น
ใช้รถหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งและหมายเลขหนึ่งศูนย์สองครับ
ยอม ยอมไม่ยอมโอ้ยผมไม่ดูถูกเขา
โพลิสไทยแลนด์เอกแมวน้ำเจส by เบนครับ
น่ารัก
คันนี้ body เต็มๆมาเลยคาริเบียน
น่ารัก ไม่ดูถูก
แบกน้ำหนักมาเลยครับสำหรับหมายเลขห้าสิบสามสุทธิพันธ์สร้อยสังวานวรากร
รถเชียงใหม่ กับ ออฟโรดนานาชาติเชียงใหม่
กระหงนี่ทิพย์สุดากาลาทีมครับ
มาแล้วมาแล้วเล่นน้ำว่ายน้ำเลยเป็น
นี่ดูนะ การ์ตูนก็ไม่เคยย่อท้อสู้ยิบตาเลยทีเดียว body เต็มมาด้วยครับ
ว่ายน้ำมาใหม่
<laughs> มาเห็นไหมเป็นไง
ค่อยๆมาครับ แกไปแกขับไปคิดไปขับไปคิดไปจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย
รู้จักรู้จักคาริเบียนไหมนี่หมายเลขห้าสิบสามครับทิพย์สุดากาลาดครับโดยสุทธิพันธ์สร้อยสังวานครับเป็น
เก่งมากด้วยประสบการณ์เลยนะครับมากด้วยประสบการณ์
ผู้ขับโดยมี co-driver นี่เป็นวรากร
การที่จะอยู่ระดับนี้ได้เนี่ย
กระหงครับ
เอาแค่เดินทางก็แย่แล้วนะครับเดินทางไป
นี่ดูตรงนี้ครับวันนี้ X ไปอย่างสบายๆเดี๋ยวดูสุทธิพันธ์บ้างครับ
ไปตามป่าเขา ขึ้นเขาวนไปวนมาก็
ใส่ four low เข้าไปอย่าปั่นแรงอย่าปั่นแรงอย่าปั่นแรงเบาหน่อยอย่าปั่นแรงโอ้ขึ้นมาขึ้นมาโอ้โหฟลุกอย่างนี้เรียกว่าฟลุกเลยครับเกือบไปเกือบไปครับ
สามแล้วนะครับ ระยะทางสองสามสี่กิโลเมตร คนนี้ว่ายังไง พลิกไหมไม่ รอดแล้วรอดแล้วแต่ตรงนี้จะไม่รอด
นี่เสียจังหวะครับเสียจังหวะตรงนี้นิดเดียว
ต้องถอยถอยถอยกลับมาใหม่ ออฟโรดต้องรู้จักนะครับไปหน้าไม่ได้ก็ต้องถอยถอยกลับตั้งหลักใหม่แล้วก็ชาร์จไป
เมื่อกี้ ทางอภิเดชชูประดิษฐ์ครับไปโลดเลยครับ นี่ครับลีลาการขับออฟโรดนี่ต้องใจเย็นๆครับต้องมีสมาธิ
แกไฟแรง ตั้งหลักก่อนนะเพื่อเข้าลายนะครับ
ตัดสินใจดีๆไปบู้ไปบั่นไปลุยตะลุยนี่โอกาสที่จะแพ้มีเยอะ
แป๊บนึงก็จะเหลือ เก้าสิบ
ไต่เนินมาอีกคันหนึ่งครับคันนี้นี่
คนเขียนคะแนนก็อยากเขียนมาแล้วมาตามคำขอ
หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับอนุชาพานดานกับปุณลักโกเมนครับ
มาตามคำขอน้องออน หวานใจ หวานใจ
บอดสายแดงเพชรบุรีพริกกันเลงครับโฟร์
แล้วก็กระโดดน้ำ
บาย โฟร์ จากเชียงใหม่ครับตอนนี้
ก็ไม่คิดมากกันเลยฮะดูแล้วเนี่ย
อนุชาพานดานหรือเจ้าตั้มครับโอ้โหเอสแรกนี่
ไม่คิดเลยแค่ไหนแค่นั้นลงลุยเลย
คว่ำครับเอสแรกนี่คว่ำครับดินเอฟไปครับอนุชาสารพัดคว่ำเลยครับแล้วก็น้ำมันหมดอีกต่างหากโอ้ยอนุชาพานดานอ้าวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ
ใช้พลังของ
รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
Ride the exceptional. All new Forza three fifty.
N-Max Max เอาเรื่อง สปอร์ต พรีเมียม เหลี่ยมมุมไหนก็โดนหมดอะ หล่อต้องจัด N-Max เลยดิ
รายการ World of Speed นำเสนอโดย ลุยได้ทุกฝน หมวกกันน็อกใบเจ๋ง ไม่เหม็นอับ แว็กวันเฮลเมตสเปรย์ดับกลิ่นหมวกกันน็อก กลับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เจ้าตั้มครับ ตรงนี้ครับเข้าไปกันได้ครับตั้มไม่ผ่านครับต้องจอดครับ โอ้โหขณะนี้ครับโอ้โหวิ่งเราแข่งกันทั้งหมดสามวันนี่วันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์วันศุกร์นี่เราวิ่งทั้งหมด สี่ เอส วันเสาร์นี่ สี่ เอส แล้วก็วันอาทิตย์นี่ สี่ เอส ครับ แล้วก็ตอนนี้คะแนนสะสมครับ คะแนนสะสมนี่หมายเลขสิบเจ็ดครับสกุณาบุญพวกครับโอ้โหนำขึ้นไปเป็นอันดับที่หนึ่งโดยมีอภิเดชชูประดิษฐ์ครับตามมาเป็นอันดับที่สองนี่คะแนนสะสม แล้วก็นี่ครับหมายเลขสิบเจ็ดครับสกุณาบุญเผือกครับคะแนนสะสมของเขามาเป็นอันดับที่หนึ่งโอ้โหไม่ธรรมดาครับสาวสวยคนนี้นี่ที่สามตอนนี้ สี่ เอส คะแนนสะสมหมายเลขสามสิบเอ็ดธนวัฒน์ลิ้มโชคพัฒน์ครับ คะแนนสะสมของเขาตามไปเป็นอันดับที่สาม โดยมีโชติศิลป์รัตนพรหะครับโอ้โหหมายเลขสิบเก้านี่ตามมาเป็นอันดับที่สี่และธนชัยมุริหมายเลขสี่สิบเจ็ดครับคะแนนสะสมตอนนี้มาเป็นอันดับที่ ที่ห้าเลยครับที่ห้าโอ้โห แล้วคะแนนสะสมนี่เบียดกันติดเลยครับนี่ครับอภิเดชชูประดิษฐ์ครับคะแนนสะสมอยู่อันดับที่สองครับสำหรับ สี่ เอส นี่อันดับ S ที่หนึ่ง S ที่สอง S ที่สาม S ที่สี่นี่ เอาแล้วครับเริ่มสนุกขึ้นแล้วครับ สี่ เอส นี่และคะแนนห่างกันไม่เยอะเลยทีเดียวอันดับที่หกเป็นของสุรกิจผู้ทอง มาเป็นอันดับที่หกนะครับ ตามกันมาติดๆเลยทีเดียว แล้วก็สปลาวอีกสองคันครับหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งปริยา ปยวันครับขออภัยปยวันนี่มาเป็นอันดับที่เจ็ดครับโดยมี ชิธิดาชินิดานี่หมายเลขหนึ่งศูนย์สองตามมาเป็นอันดับที่แปดนะครับ ส่วนสุทธิพันธ์สร้อยสังวานนี่หมายเลขห้าสิบสามบอดี้เต็มนี่ก็มาเป็นอันดับที่เก้าโดยมีอนุชาพันดาน น้ำมันหมดมั่งคว่ำมั่งตามมาเป็นอันดับที่สิบ และปิดท้ายด้วยรัศมีบืนอินครับโอ้โหรัศมีบืนอินนี่ ดินเอฟมาหนึ่งสองสามโอ้โหนี่มาดูตรงนี้ครับโอ้โหเจ้าปอมโอ้โห ดึงดึงสลิงเร็วไปนิดหนึ่งครับโชติศิลป์รัตนวราหะในเอสที่สามครับโอ้โห
ยอดเนินหน้าผานะครับ
แล้วก็คะแนนสะสมของเขามาดีด้วยมาพาดก็กำลังไล่บี้อภิเดชอยู่ด้วยครับโอ้โห
ยอดเนินหน้าผาสูง พอสมควรทีเดียว อันตรายครับ อันตรายสุดขีด
โรสินก็มาพลาดเอสที่สามนี่เองครับ
<laughs>
เองก็เทเล่หงายท้องไปเลยครับโอ้เสียดายครับเสียดายจริงๆโอ้โหดินเอฟครับคะแนนนี่โบไปเลยครับแม่มาดีครับสำหรับ
โอ้สร้างความตื่นเต้นครับให้กับผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยถึงไม่ได้มากมายหลาย หลายเป็น สมัยก่อนนะ เดี๋ยวนี้ก็ยังก็ยังเยอะนะครับ
หมูนายหมายเลขสิบเก้า
ที่ที่
ไม่มีปัญหาครับโลบาลมีครับ <laughs> เรียบร้อยครับน่าเสียดายจริงๆไม่อย่างนั้นในคะแนนสะสมของเขาเบียดติดไปเลยครับทำให้สกุณาบุญเผือกนี่น้ำโด่งออกไปโดยมีอภิเดชชุบตามมาเป็นอันดับที่สองเอาละก็เราให้ชมกันเพียงสี่เอสครับยังเหลืออีกหกเอสครับ
โอ้โห เอาละออกมาได้แล้วปลอดภัยดีเพื่อนผมรัตนวราหะ ปลอดภัย
แล้วก็จะนำการแข่งขันมาให้ท่านชมชมในโอกาสต่อไปขอขอบคุณครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานยนต์ฮอนด้าโชคอัพ วาย เอส เอส แว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่เบรกอย่างมั่นใจใช้รันสต็อปครับรายการ World of Speed ของเราจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียววันนี้เวลาเราหมดแล้วครับผมชาลวีเพชรภูมิธรรมนยงคนตัวดำพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ